สวัสดีครับ ผมโจเซฟคนเดิม เพิ่มเติมคือ รับกล้าพี่หมึกมากับอีไลครับ แถมแค่อีไลคนเดียวครับ อีไลใส่เลยครับ โอ้โห กลับกล่องพี่หมึกหมกไหมเนี่ย เอาครับ เริ่มหา จะเจอใครไหมนะ ไม่กี่คำพูดถูกก็กลับได้ก็คมไหมครับ ดู งบเป็นบือแน่นอนครับ ไม่หาใครไม่เจอเลยวะ ปุ๊บ เจออีไลหนึ่งคนครับเจออีไลหนึ่งคน อีไลครับอีไลอีไลอีไล อีไลอีไลอีไล มาให้ใครเก็บหน่อยมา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  ลงหนึ่งอันก็โอเค ตีได้หนึ่งที โอ้พี่ก้าพี่ก้าโอ้ยงงงงงง ลงทางครับพี่น้องลงทางครับ ทางนี้อีกไกลตรงไหนวะครับเนี่ย อีไกลตรงไหนครับ อีไกลตรงสีขาวอะครับ มาครับมามามา ผมจะพยายามเก็บเอาครับ โอ้โห โอ้โหโดนครับ อีไกคงนี้เก่งครับ กระรอกไหมครับเนี่ยผมเนี่ยครับกระรอกไหม เอามาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน มาครับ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  จะได้เก็บอีไกได้ไหม คงยากว่ะ <laughs> คืออีไกมีนกไงนกไม่ใช่หนึ่งด้วยนะสี่ครับ นกสี่ เอาโดนว่ะ โอ้โห แป๊บแป๊บปาไปเหลือสองครับ จะกลับกลุ่มพี่หมึกได้สักคนไหมแก ลำบากครับลำบาก โอ้โห จังหวะดีมาก เข้านรกเลยวะเอา ผิดตัวว่ะ โอ้ยงงงงงงง โอ้ ยมึงกูกบบ้าอะไรเนี่ย โอ้ยอยากร้องไห้เลยกู โอ้ย มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับกับพี่เกียวหน่อยครับ กับพี่เกียวหน่อยครับมีใครอยู่ไหมมีใครอยู่หรือเปล่า โอ้โหเขากันกว่าเป๊ะเกิน โอ้ยตายตายตาย โอ้ยอะไรกันเนี่ย ดูเนี่ยวันโตมาดีกว่าเว้ย โอ้ย ลำบากลำบาก โอ้ยอีไก่เยอะเกิน โอ้ยจริงๆคงเอาโกกีเบิ้ลมาเนี่ย ไม่น่าพาก ดูงี้ให้คนอื่นมาทำงานดีกว่าเว้ย โอ้โหกูกี่เก้าอี้อย่างเนี่ย โอ้ยบล็อกเก่งบล็อกเก่งมาก บล็อกเก่งกุ้งกูดาป้า โอ้ย ห้องปี๊บมานี่ ห้องปี๊บ มานี่เลยห้องปี๊บ ห้องปี๊บห้องปี๊บ อย่างน้อยก็เก็บอีไงให้พี่หมึกได้หนึ่งคนแล้ววะ เฮ้ยห้องปี๊บ โอ้ย มาห้องปิ๊บ ไม่กงผมไปหาอีไก <laughs> สุดท้ายได้อีไกของคงครับ สวัสดีครับผมกับผมงาอีฟ วันนี้ผมมาขายปิ้งไก่อีกตามเคย <laughs> ขายปิ้งไก่แทนพี่แจ็ค เอาละครับ มาปั่นนะครับ อ้าวปิ้งไก่ครับปิ้งไก่ ปิ้งไก่สดๆร้อนๆกับเตาของพี่แจ็คครับ <laughs> เอาหมอกกีไก่ปุ๊บแล้วก็กลายเป็นไก่ย่างเลยครับ เอาครับปิ้งไก่ครับปิ้งไก่ กะดมกะดมกะหมองแปะอมแปะเอียะมีหมดครับ ใครอยากซื้อมาหาผมได้นะครับ ลูกอมกะผมก็มีนะครับ เกลือแร่เครื่องดื่มชูกำลังก็มีนะครับ วันนี้มาขายหลายอย่างครับ โอ้โอโอ้โอ โอ้โหเจอแสงระวีครับผม แสงระวี ช่วยยากเนี่ย แกะก็ไม่ยากเข้ากับพี่หมึก เอาครับก่อนนี้ปั่นก่อนครับปั่นโอ้มีคนส่งได้มาหาครับ กาแป๊บ สวัสดีครับคุณเก๋ เอาปิ้งไก่ไหมครับ เอาแปะ <laughs> กูแกไม่อยากได้ปิ้งไก่ <laughs> คุณไม่อยากได้ปิ้งไก่ของผมเหรอครับ ปังครับปัง ปิ้งไก่ครับปิ้งไก่ปิ้งไก่ไหมครับเพ่ปิ้งไก่ครับ ปิ้งไก่กับพี่แจ็คครับ เอาไหมครับเอาไหมครับทำไมย่างนี้เงียบกันกว่าเคยง่าข้าวเงี้ย เกี่ยวว่าพอขายงานร้านพวกดีกว่า <laughs> เดี๋ยวแป๊บนะพวก แป๊บแป๊บแป๊บ โอเคหันไปเฮ้ยหันก็วาร์ปมาไม่ได้ ถ้ามีวาร์ปไง เดี๋ยวเปลี่ยนที่ฮิวไหมเพื่อน หรือฮิวตรงนี้เลย ฮิวตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ฮิวครับฮิว ว่าแกมาค่าครับแปะเอียไหมครับ อ้าวมาค่าหมดประโยคนี้ผมไม่เหรอ โอ้โอ้ หัวใจแข็งแรง แรงทุกที ใครเคยนี่ไม่เคยไฟหาเอ้าหัวใจไม่แรงอะ ไปตามมาค่าต่อโอ้ยมาค่าดวงดีมากครับ มาค่ะครับมาทางนี้ทำไมครับ มาดิมาดิ มาดิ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  มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ ปึ๊บ มาเลยมาเลยมาเลย ปึ๊บ ไปครับ ไปครับ แสงกระวีครับ แสงกระวีป๊อป๊อ ป๊อเอากิ๊ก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 อุ้ย เอาดุกดุกดุกเกมดุกเกมดุก เดี๋ยวนะมันดุกมันดุก กูเนี่ยครับดุก ทำไมครับดุก ไม่ได้เว้ย โอ้โหเมื่อกี้มันดุกได้ไงวะช่างเถอะปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว โอเคอยู่โอเคอยู่ โอ้โหเมื่อกี้ทำไมอยู่ดีมันดุกเดินเฉยวะช่างเถอะ แก่งกะวีครับ สนใจซื้อผ้าไหมพรมไหมครับ อีฟ เธอขายกี่อย่างเนี่ยถามจริง ทุกอย่างอะครับ กองนี้ขายทุกอย่างเลยครับ แต่อมแปะเอี้ยทุกอย่างมีหมดครับ ปั่งเครื่องเดียวของโคงเหรอน่าจะคันถูกนะเหลือเครื่องขายนี่ เขียนเพลงอย่างนี้มีบิวมากครับ ไปครับ มาที่ครับมาที่ครับอุ้ยไอ้มาเลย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 ครับมาเลย โอ้โห คือแบบนี้ นี่ไงอีฟไม่โลกนะครับ โอ้โห งานอีฟไม่โลกนะครับ โอ้โหไกลไกลไกล โอ้โหมาค่ะ ทำไงดีทำไงดีไอ้แมทนี้กล่องอยู่ไหนวะ ใครก็ได้ ใครก็ได้มาช่วยผมที โอ้โห มาก็ได้มาช่วยผมด้วยครับ มาค่ะมาค่ะ มาค่ะอยู่ไหนเนี่ยมาค่ะโอ้มาแสงระวีมา แสงระวีมาจ้า โอ้ย คุณตาแดงทำไงดีทำไงดี โอ้ย ไม่มีของช่วยด้วยโอ้ย โอ้ยว้าบอกมา ขอโทษนะเพื่อน คือผมก็ไปแล้วผมบาดเจ็บครับ ขอบคุณขอโทษนะ มา ไปกันเถอะไปกันเถอะเพื่อนไป